ลิลิตตะเลงพ่าย ลิลิตตะเลงพ่าย เป็นวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กล่าวถึงเหตุการณ์ในสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาของพม่า แต่งโดยสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส
ตอนที่ 1 เริ่มบทกวี บทกวีเน้นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรและแสดงความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา แสดงถึงความเชื่อทางศาสนาและความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ความสำคัญของตอนเริ่มบทกวี เป็นการสร้างความประทับใจให้ผู้อ่านด้วยถ้อยคำที่วิจิตร เตรียมความพร้อมสำหรับทางอารมณ์ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับสงคราม
ตอนที่ 6 พระนเรศวรตรวจเตรียมทัพ กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของพระนเรศวรมหาราชก่อนทำศึก พระองค์ทรงตรวจเตรียมกำลังพล อาวุธ และยุทธศาสตร์อย่างละเอียด แสดงถึงความปรีชาความสามารถ และความรอบคอบของพระองค์ในการวางแผนการรบ ความสำคัญของตอนพระนเรศวรทรงเตรียมทัพ สื่อถึงความยิ่งใหญ่และความพร้อมของกองทัพไทย แสดงถึงความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของพระสมเด็จนเรศวรมหาราช